ครับนพรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องรถ Suzuki หลังจากที่เราใช้งานมาได้ เข้าปีที่แปด เลขไมล์อยู่ที่แสนแปดนะครับ จะแสนเก้าแล้วอยู่แสนแปดก็ใช้งานมาแปดปียังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีปัญหายังไม่มีอะไรเพราะว่าเรา จะซ่อมเองครับเปลี่ยนเองซ่อมเอง เอาง่ายๆครับซ่อมเองก็คือหัดดูจาก YouTube ครับก็ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังไง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนแบบไหน สายพานเปลี่ยนยังไง แล้วก็ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนยังไง แล้วก็ไอ้น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เราก็ทำเอง น้ำยาทั้งเครื่องเราก็ทำเองนะครับ อันนี้เราไม่ได้โม้ครับเราทำเอง เราเข้าศูนย์ ตั้งออกออกจากศูนย์มาเราเข้าแค่ครั้งสองครั้ง เราไม่ได้เข้าอีกเลยแล้วเราก็ทำเองสลับเข้าศูนย์มั่งทำเองมั่ง แต่รถเราใช้มาจะสองแสนเรายังไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ มีปัญหาเครื่องยนต์กระตุ้งกระตุกนะครับ เพราะว่า หัวเทียนเราเปลี่ยนก่อนก่อนที่มันจะมีปัญหาคือสี่หมื่นเราก็เปลี่ยนเลย ยังไม่เราเราจะไม่รอให้มันมีปัญหาครับ เราก็เปลี่ยนอ่าสี่หัวอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบครับประมาณเกือบเกือบห้าร้อยหัวเทียนแท้แท้ศูนย์ครับไม่แพงอะไรอะไรของมิเท่าไหร่ของซูซูกิค่อนข้างจะไม่ไม่แพงครับอะไรถูก ถ้าเทียบกับบางค่ายนี่สามหัวนี่ตกประมาณ สองพันหนึ่ง นะครับ เพราะว่าผมมีรถอีกคันหนึ่ง เป็นรถสามสูบอ่าหัวเทียนแพงมากสามสามสามหัวสองพัน สองพันหนึ่งของซูซูกิสามหัวสี่ร้อยกว่าบาท อ่ายางแท่นเครื่องเราเปลี่ยนเบิกศูนย์ครับแท้ศูนย์นะครับตัวนี้วันนี้เปลี่ยนมาแล้วรอบสองอันนี้เปลี่ยนนี้ชุดชุดแรกครับชุดแรกโทษทีชุดแรกครับก็คือ จะมีสามตัวหนึ่งอ่ามีมีตัวนี้แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ใต้แบตเตอรี่ครับแล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ใต้ใต้ใต้เครื่อง หลักๆคือเราเปลี่ยนแค่สองตัวเปลี่ยนตัวนี้ กับตัวนี้ก็พอไอ้ตัวล่างอ่ะอ่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่ามันแค่ตัวพยุงเครื่องไม่ให้เครื่องมัน โยกเฉยๆครับมันมันไม่รับน้ำหนัก รับน้ำหนักไม่มากอ่าเราไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยก็ได้ครับจะได้สบายใจเปลี่ยนแล้วสามตัว อ่ายางทั้งเครื่องสามตัวอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แท้ศูนย์ถ้าเราอ่า ทำที่ศูนย์ก็ตก เราต้องถือเงินไปเลยครับประมาณ ห้าพัน เพราะว่าประมาณ ห้าพัน กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วแต่ช่วงนะครับประมาณ ห้าพัน เราทำเองทำเอง สองพันเก้าร้อย อ่าไอตัวนี้เปลี่ยนง่ายครับ ไอตัวนี้จะ ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องถอดแบตเตอรี่ออกอ่าแล้วก็ต้องรื้อเยอะ ไอตัวยากสุดคือไอตัวล่างไอตัวที่อยู่ใต้เครื่องตัวนี้ทำยากเพราะว่าเราใช้เวลาทำอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับเฉพาะตัวล่างตัวเดียว ถามว่าทำไมครึ่งวันเพราะว่าเราไม่มีแม่แรง ยกรถขึ้นให้มันลอยขึ้นมันนั้นมันจะถอดง่ายเปลี่ยนง่ายเราดูรีวิวเขาเปลี่ยนใช้เวลาไม่ถึงอ่านาทีเขาก็ถอดออกถอดออกถอดใส่ได้แป๊บเดียวไม่ถึง ถอดออกถอดเข้าให้ถอดออกถอดเข้าออกไม่ถึงห้านาที เดี๋ยวของเราถอดออกถอดเข้าอ่ะใช้เวลาอ่าครึ่งวัน ค่อนข้างจะยากเพราะว่าเราใช้แม่แรงทั้งหมดสามตัวยกประคองเครื่องขึ้นแล้วก็ใช้แม่แรงตัวหนึ่งดันออก ค่อนข้างยากครับตัวนี้ถ้าถ้าเปลี่ยนรอบหน้าก็ต้องให้ศูนย์เปลี่ยนให้ดีกว่าเพราะว่าทำเองยากมากเพราะว่า เราไม่มีแม่แรงยกรถขึ้นอ่ามันค่อนข้างลำบาก เราให้ศูนย์เปลี่ยนให้ก็จะจะเสียค่าแรงประมาณไม่เกินห้าร้อยถ้าเราเปลี่ยนหลักๆเราก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวนี้ก็พอละ อ่าหลักๆก็คือทำเองน้ำยาหม้อน้ำก็เปลี่ยนเองไล่ไล่อากาศเอง อ่าน้ำมันเกียร์เราก็ทำเอง <laughs> เราเราก็ทำเองครับศึกษาจาก YouTube ครับศึกษาเอาอันไหนทำได้เราก็ทำ อ่าเราทำเองอันไหนเข้าศูนย์เราก็เข้าครับอ่าเราไม่ได้ว่าจะเป็นช่างนะครับเราก็หัดทำเอง ศึกษาเองทำเองอ่าซ่อมเองอาการรถ อ่าเป็นยังไงยังไงเราก็ศึกษาเอาจากประสบการณ์ที่เราขับมา ใช้งานมาประมาณแปดปี ตัวนี้ยังไม่มีปัญหานะครับรถ Suzuki Ciaz ก็จะหลักใช้งานมาแปดปี ค่อนข้างจะดีครับใครมองหา Suzuki Ciaz ครับค่อนข้างจะอาจจะออกเสียงไม่ถูกครับ Ciaz หรือ Ciaz นี่แหละครับอาจจะออกเสียงไม่ถูกก็เป็นรถค่อนข้างดีครับตัวถังใหญ่ เนี่ยครับตัวถังมันค่อนข้างใหญ่นะครับนั่งสบายนะครับ นั่งสบายไปกันสี่ห้าท่านนี่โอ้นั่งกันสบายครับ แต่ออปชั่น Suzuki จะไม่มีอะไรนะครับ เป็นออปชั่นที่พื้นๆอ่า ของผมนี่จะเป็น Air Auto ครับเป็น Air Auto Push Start อ่าระบบไฟฟ้าสี่บานแล้วก็ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับไม่ใช่เบาะหนังเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวท็อป อ่าเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนัง อ่าห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้าง นั่งค่อนข้างสบาย เนี่ยครับข้างหลังข้างหลังนั่งกันห้า อ่าผู้ใหญ่สามเด็กสองก็สบายครับนั่งตักกันห้องห้องโดยสารหลังค่อนข้างจะกว้าง อ่าแต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวนี้ มันมันดึงขึ้นไม่ได้ครับมันอยู่อย่างนี้ตายตัวแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่นั่ง <laughs> เราเราไม่เคยนั่งเราไม่นั่งหลังอยู่แล้วตั้งแต่ซื้อมาเรายังไม่เคยนั่งหลัง เราขับอย่างเดียว เราไม่เน้นตรงนี้เราสามารถเราไปกันสองคนแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับ Suzuki จะมีแอร์หลังเฉพาะตัว อ่าตัวท็อปนะครับ อ่าตัวรองท็อปจะไม่มีอาจจะได้เฉพาะตัวท็อปที่มีแอร์หลังให้ อ่าห้องโดยสารค่อนข้างนั่งสบายถักขับตั้งทางไกลก็นั่งก็ค่อนข้างสบายไม่เหนื่อย ถังมันอยู่ ข้างซ้ายนะครับ มือจับเป็นโครเมียม ขอบประตูก็เป็นโครเมียมก็ชิวขอบประตู กุญแจเราเป็น keyless นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเดินมาก็กดปุ่มแล้วก็ดึงประตูมาเลยครับกดปุ๊บดึงออก แล้วก็กดล็อกอ่า ตรงนี้ก็สปอยเลอร์หลังเราทำการเปลี่ยนใหม่ จากสีขาวมุกเป็นสีดำซื้อใหม่ครับตัวนี้ซื้อใหม่อ่า ตัวนี้ผมซื้อในสุอ่าซื้อในกลุ่มครับประมาณ พันห้าครับ อันนี้ของใหม่นะครับไม่ใช่มือสอง ของของใหม่ลูกอ่าในกลุ่มเขาขายโพสต์ขายอยู่พันห้าเขาไม่ได้ใช้ เขาเขาเขาใส่แต่สเกิร์ต เนี่ยครับเขาใส่แต่สเกิร์ตเขาไม่ได้ใช้เราก็เลยซื้อใหม่อันเก่าเราก็ขายพันห้าก็ไม่ขาดทุน อ่าห้องสัมภาระข้างหลังค่อนข้างกว้าง อ่าใส่กระเป๋าได้ใบใหญ่ได้ได้ประมาณสี่ใบผมไปสนามบินก็คือใส่กระเป๋าใบใหญ่สี่ใบค่อนข้างจะใส่ได้แล้วก็ใส่ไปได้อีกได้อีกใบสองใบ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างนะครับ อืม เนี่ยครับ ไว้เป็นอ่า บูสตาร์ท <laughs> ไอ้นี่รุ่นนี้จะไม่ค่อย option จะไม่มีอะไรมากเลย คือ option จะไม่เยอะ
Please connect to the car charger.
นะครับเลขไมล์เราวิ่งไปแล้วหนึ่งแสน
There is no parking surveillance video. Please open the gallery to view it.
สา มหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน หกสิบเจ็ดโลนะครับ น้ำมันเราเติมเต็มถังตลอด อ่าเป็นรถที่ option ไม่เยอะครับ